ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Dogecoin กำลังเตรียมตัวนะครับที่จะเป็น Stablecoin ตัวต่อไป ฉะนั้นรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับที่น่าดูและน่าจับตามองด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin The Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ก็ เราได้ตั้งโจทย์นะครับว่า Dogecoin ถ้าเกิดเป็น Stablecoin เนี่ย คนจะนิยมมากขนาดไหนนะครับวันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์จาก Fox Business นะครับ โดย Mark Cuban นะครับ ผู้เป็นเจ้าของ Dallas Mavericks หรือทีมบาสเกตบอลนั่นเอง เขาได้บอกนะครับว่าผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็แห่นะครับในการซื้อสินค้า กลับนะครับจากการที่รับชมใน ศึก NBA นะในประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อจะใช้ Dogecoin ในการแลกเปลี่ยนนั่นแหละนะครับ และปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาเนี่ย ก็สะสม Dogecoin นะน้อยนะครับ แต่เขายังสนับสนุน Dogecoin เป็นสกุลเงินดิจิตอลอยู่ นั้นเขาก็บอกนะว่าไอ้ Dogecoin นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็จะมีข้อดีของมันหลายอย่าง อย่าง Bitcoin นะครับ ก็มีข้อดีของมันคือมันเป็น เหรียญที่รักษามูลค่าได้มากๆเลย และมันมี value ของมัน มันมีค่ามากกว่าทองคำเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็อีก อันหนึ่งนะครับ คืออีกเหรียญหนึ่งคือ Ethereum Ethereum ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ เป็นระบบ Smart Contract นะครับ ที่มี ความเท่าเทียมกันในการที่จะเข้าไปในใช้ใน อินเทอร์เน็ต layer ที่ 2 หรือบล็อกเชนและสามารถที่จะ ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลด้วยกันนะครับ รวมถึงมีความปลอดภัยด้วย อันนี้เขาหมายถึงว่า DeFi และ NFT นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตอนนี้มีคนจำนวนมากที่นิยม Dogecoin นะครับ และกำลังที่จะเอา Dogecoin เนี่ยมาเป็น Stablecoin ฉะนั้น Mark Cuban ก็บอกนี่นะครับว่าผู้คนเนี่ยตอนนี้กำลังชอบ Dogecoin นะครับ โดยเฉพาะเขาใช้ในการซื้อขายสินค้านะครับ ตอนที่เวลาที่จะเข้าไปชมในทีม NBA เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซื้อขายเป็นตั๋วนะครับ เนื่องจากว่าตั๋วเนี่ยมันมี value นะครับ มันมีเป็นตัวสินค้านะครับ รวมถึง Dogecoin เนี่ยมันก็มี value ของมันนะครับ ซึ่งมันต่างจาก Bitcoin Bitcoin น่ะมันเป็น สกุลเงินได้ไหมนะครับ มันก็น่าจะเป็นได้กับสินค้าบางประเภท แต่ปัญหาก็คือว่ามันมีแรงเหวี่ยงสูง มันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเอาไปเก็งกำไรมากกว่านะครับ แต่ Dogecoin อะครับ มันมีมูลค่าที่น้อยนะครับ และมันเหมาะที่จะเป็น Stablecoin จริงๆ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเวลาใช้จ่าย Dogecoin อะไรออกไป เขาก็ไม่เสียดายนะครับว่า Dogecoin เนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะครับ และเขาก็ยอมจ่ายออกไป เพราะเขาคิดว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาควรจะจ่ายในของเล็กๆ น้อยๆ อย่างตั๋วอย่าง พวกเครื่องรางของใช้นะครับ หรือว่าของฝากต่างๆที่อยู่ในทีม Dallas Mavericks นะครับ ดังนั้น Dogecoin มาแน่นอน และมันจะเป็น Stablecoin ตัวต่อไปนะครับ และ Dogecoin จะถึง 1 ดอลลาร์ได้นะครับ ก็ต้องผ่านการ คัดกรองนะครับ และก็พยายามบิวเหรียญ Dogecoin เพราะเหลือเวลาอีกประมาณ 3-4 เดือนแล้วที่โครงการ Doge One จะปล่อยออกนอกอวกาศนะครับ ไปดวงจันทร์ด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Crypto Community นะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ชื่อ Signal นะครับ เทรดตลาด spot future นะครับ แล้วก็เทรดรายวันนะครับ ก็สามารถเข้าไปเทรดได้เลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน เพราะว่า ตลาดเหล่านี้ก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะ รวมถึงเรามีกลุ่มนะครับสำหรับเหรียญ Dogecoin โดยเฉพาะก็สามารถเข้าไปคุยด้วยกันได้นะครับ แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ไปให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขาย การเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้ อยากจะซื้อเครื่องขุด Bitcoin ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุด Bitcoin เครื่องขุด Crypto ชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย 1 เครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้น และมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้